สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วิชาวรรณคดีและวรรณกรรมสองเรื่องที่จะออกสอบนะคะครูทบทวนให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะมาทบทวนหลักภาษาครูสอนไปแล้วนะคะทีนี้หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ยากนักเรียนก็ต้องสนใจนะคะแล้วก็ที่จดไปแล้วก็ไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ เขาบอกว่าคำภาษาต่างประเทศนะคะคำภาษาต่างประเทศที่เข้ามาใช้ในภาษาไทยเนี่ย มันก็มีสาเหตุหลักๆหลายสาเหตุเลยนะคะอันนี้เป็นสาเหตุที่ครูยกมาให้ดูว่า ภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษาไทยเพราะอะไรนะคะ อ่ะ ด้านศาสนาเพราะว่าเรานี่มีศาสนาเยอะนะคะเราเข้ามาเอารับรับเขาเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำที่อยู่ในศาสนาเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเรื่องการศึกษาก็เช่นกันการศึกษานี้เราเอามาใช้เยอะเลยนะคะเรื่องการทูตเราติดต่อกับทางการทูตตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาคำภาษาที่ใช้เนี่ยมาใช้ในภาษาไทยด้วย การค้าขายนะคะมีมานานแล้วจนทั้งปัจจุบันนะคะ วรรณคดีและวรรณกรรมเราก็รับเข้ามาใช้เยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำต่างๆที่อยู่ในวรรณคดีหรือวรรณกรรมเนี่ยมาใช้ในภาษาไทยเราด้วย นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นบางคำเราก็รับเข้ามาใช้นะคะบางคำก็รับมาเป็นภาษาถิ่นบางคำก็รับมาเป็นภาษาที่ใช้ทางราชการด้วยนะคะ หลายสาเหตุที่ทำให้เราจำเป็นต้องมีคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาของเรานะคะทีนี้เอาคำภาษาต่างประเทศที่ง่ายๆก่อนที่เราจะเป็นต้องรู้นะคะ เอานะคะเราเอาภาษาแรกก่อนเลยคือภาษาจีนนะคะภาษาจีนเราก็ต้องมีการสังเกตด้วยว่าคำภาษาจีนที่เราเอามาใช้ในภาษาไทยมีอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าภาษาจีนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเอาเข้ามาใช้เนี่ยมักจะเป็นชื่ออาหารแล้วก็เครื่องปรุงรสในครัวนะคะ นักเรียนเนี่ยเข้าไปในครัวนักเรียนเจอหลายอย่างเลยที่เป็นภาษาจีนนะคะ นี่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะไม่กี่คำแต่มันมีมากกว่านี้นะคะอ่ะเช่นคำว่าเต้าเจี้ยวรู้จักไหมนะคะเต้าเจี้ยวซีอิ๊วทั้งซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะคะอาหารที่เราทานอยู่ประจำเลยเกี๊ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยจั๊บเกาเหลาทั้งหมดนี่เป็นคำที่มาจากภาษาจีนทั้งสิ้นนะคะ อ่ะข้อสองก็จะเป็นสิ่งของและเครื่องใช้บางอย่างนักเรียนก็เคยได้ยินบางอย่างก็ไม่รู้จักนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่าโต๊ะ เก้าอี้ ตะหลิวนี่ทุกคนรู้จักนะคะเก๋งนักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยรู้จัก ปุ้งกีนะคะที่สำหรับเขาขนหินขนดินขนทรายนะคะอ่ากงเต้าที่ตักผงนะคะพวกนี้ก็เป็นคำที่มาจากภาษาจีนทั้งสิ้นเลยนะคะนี่ตัวอย่างเฉยๆนะ ต่อไปนะคะเป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบนะคะเช่นคำว่าห้างนักเรียนรู้จักใช่ไหมคำว่าห้างนะคะ คำว่าหุ้น คำว่าเจ๋งคำว่าเจ๊งคำว่าโสหุ้ยนะคะการขายของนะคะในตามร้านต่างๆมันก็ต้องมีหุ้นหุ้นส่วนกันนะคะขายของได้ดีก็ขายได้เจ๋งเลยขายไม่ดีก็คือเจ๊งนะคะ อ่าต่อไปเขาบอกว่าภาษาจีนสังเกตว่ามันจะใช้วรรณยุกต์ ตรีกับวรรณยุกต์จัตวา เป็นส่วนมากไม่ใช่ทุกคำนะคะเป็นส่วนมากเช่น เคยทานไหมโจ๊กนะคะ แปะซะเป็นอาหารของจีนเท่านั้นเลยนะคะคำว่าเก๊ก คำว่าตุ๋น ไต้กง แดเอียเอียมเห็นไหมคะสังเกตส่วนใหญ่จะเป็นไม้ตรีเห็นไหมคะไม้จัตวานะคะคำพวกนี้จะเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนักเรียนต้องสังเกตให้เป็นนะคะเดี๋ยวเวลาครูออกข้อสอบเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อสังเกตตรงนี้ถึงจะรู้ว่าเป็นภาษาจีนนะคะอ่ะภาษาที่หนึ่งไปแล้ว อ่ะต่อไปนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาสากลคือทั่วโลกเขาใช้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารกับประเทศใดๆแล้วก็อาจจะใช้ภาษาอังกฤษนอกเหนือจากภาษาของประเทศเขานะคะ เขาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะเข้ามาใช้ในภาษาไทยมากมายเลยเพราะว่าเกี่ยวกับความเจริญทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็จะเอาคำเข้ามาใช้นะคะ ข้อสังเกตเลยนะคะเขาบอกว่าการสังเกตภาษาอังกฤษที่มาใช้ในภาษาไทยนะคะ ไม่นิยมใส่รูปวรรณยุกต์ เวลาอ่านออกเสียงคล้ายคำเดิมเช่นคำว่าช็อกเห็นไหมคะ ช็อกสะกดอย่างนี้แต่เวลาเราเขียนคำอ่านของเราภาษาของเรานะคะเขียนคำอ่านนะคำอ่านนะไม่ใช่คำเขียนนะ เราก็ต้องเขียนว่าชออกแล้วก็ใส่วรรณยุกต์ตรีอ่านว่าช็อก แต่ถ้าคำเขียนเป็นภาษาทางราชการต้องสะกดช็อกอย่างนี้นะคะ คำว่าพลาสติก คำว่าเกมคำว่าการ์ตูนคำว่าเชิ้ตทุกคำที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเห็นบ่อยๆแล้วก็เคยใช้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้หลักการสังเกตข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองเขาบอกว่าคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่จะใช้คำทับศัพท์ นะคะเอาของเขามาก็ทับศัพท์ไปเลยนะคะเช่นคำว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมเวลานักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะคำว่าเปอร์เซ็นต์คำว่ากิโลเมตรคำว่ากรัมทั้งหมดเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ทับศัพท์เขาด้วยนะคะ คุกกี้ขนมอ่าตอนนี้กำลัง รณรงค์ให้เราฉีดวัคซีนนะคะวัคซีนก็เป็นภาษาอังกฤษใช้ทับศัพท์เลยนะคะไม่มีคำอื่นมาใช้ได้นะคะ อันที่สามก็คือ นอกจากใช้ทับทับศัพท์แล้วนะคะเขาก็มีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้แทนนะคะเช่นคำว่าฟุตบาท เราก็มีคำว่าทางเท้าเอาคำว่าทางเท้ามาใช้คำว่าฟุตบาทนะคะ คำว่าออฟฟิศก็คือสำนักงานนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะใช้คำทับศัพท์มันแทนเพราะว่ามันจำได้ง่ายนะคะอย่างคำว่าสแตมของเราเนี่ยเราใช้คำว่าดวงตาไปรษณียากรมันก็ยาวก็ใช้สแตมนะคะแท็กซี่อีกนะคะเราเรียกแท็กซี่ปุ๊บทุกคนเข้าใจเลยแต่ถ้าเราไปพูดว่ารถยนต์สาธารณะ คนก็จะเข้าใจไม่ตรงกันแต่ถ้าเรียกแท็กซี่นี่เข้าใจได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคำภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบทับศัพท์แล้วก็บัญญัติศัพท์ขึ้นมาใช้แทนนะคะ จำได้แล้วนะคะไปแล้ว เอานะคะ ต่อไปเป็นภาษาเขมรนะคะภาษาเขมรหรือภาษาขอมนะคะเราก็เอาเขาเข้ามาใช้นะคะทีนี้เขาบอกว่าภาษาเขมรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับคำราชาศัพท์นะคะเอามาใช้เป็นคำราชาศัพท์ส่วนใหญ่นะคะ อ่ะตัวอย่างให้มาคำว่าเสวยเสวยแปลว่ากินนะคะใช้กับพระเจ้าแผ่นดินนะคะ คำว่าตรัสแปลว่าพูด บรรทมแปลว่านอนดำดำเนินแปลว่าเดินไปเห็นไหมคะส่วนใหญ่แล้วเอามาใช้เป็นคำราชาศัพท์นะคะ ต่อไปนะคะใช้เป็นคำสามัญทั่วไปก็มีนี่ใกล้ตัวเราเลยจมูก นะคะ กระบือแปลว่าควายนะคะกระบือแปลว่าควายพเนียดที่สำหรับขึ้นไปดูนั่งนั่งช้างนะคะถนนเห็นไหมคะทั้งหมดนี่ทีนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าคำพวกนี้เป็นคำภาษาเขมรก็ต้องมาสังเกตตรงนี้นะคะเขาบอกว่าข้อหนึ่งเป็นคำที่สะกดด้วย เจ้าหญิงรักลูกเสือ ครูให้นักเรียนท่องง่ายๆนะคะจอยอรอลอสอก็บอกว่าเจ้าหญิงรักลูกเสือ คือถ้าคำนั้นสะกดด้วยแบบนี้นะคะเช่นสมเด็จเห็นไหมคะเอาจอจานมาสะกด คำว่าสมเด็จเป็นคำภาษาเขมร คำว่าผจญขจรคำว่าขานคำว่าจรัสเห็นไหมคะตัวสะกด นักเรียนต้องสังเกตนะคะทีนี้สังเกตแค่นี้ไม่ได้เพราะภาษาอื่นก็มีใช้ตัวอย่างนี้สะกดก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูดูในข้อสามนะคะเอาข้อสองก่อนข้อสองมันเป็นคำแผลงนะคะคือคำว่าขจายเป็นคำว่ากระจายเห็นไหมคะมันแผลงจากขจายเป็นกระจาย มันแผลงจากคำว่าพเดิมเป็นประเดิม มันแผลงจากคำว่าผสานเป็นประสานแต่ความหมายมันก็จะคล้ายคำเดิมนั่นแหละนะคะนี่เขาเรียกว่าคำแผลงนะคะ ต่อไปข้อสามใช้อักษรนำนี่แหละนะคะที่นอกจากสังเกตอันนี้แล้วก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นอักษรนำนะคะเช่นฉนวนขนงเขม่า นักเรียนเรียนมาแล้วอักษรนำเป็นยังไงนะคะ อักษรนำนอกจากอนำยอและคำที่มีหอนำก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือพยัญชนะต้นสองตัวอยู่ในสระเดียวกัน เวลาอ่านพยางค์หน้าออกเสียงสระอะ พยางค์หลังออกเสียงมันมีหอนำนะคะมันก็จะเป็นอักษรนำนะคะฉะหนวนเรียนฟังสิฉะ หนวนเห็นไหมคะพยางค์หลังมันมีหอนำ ขะหนงเห็นไหมมันมีหอนำนะคะ ขะเมาเห็นไหมคะพยางค์แรกออกเสียงอะพยางค์หลังมีหอนำนะคะเพราะฉะนั้นคำที่ใช้อักษรนำก็จะเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ ต่อไปข้อสี่เขาบอกว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบัง บัน แล้วก็บอลอหันนะคะเช่นบันได บังอาจนะคะบันทึกนะคะบรรทุกนะคะคำพวกนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าบอไม่กัดงอบังนะ ขึ้นต้นว่าบอไม่กัดนอบันนะขึ้นต้นด้วยบอรอหันนะคะ สังเกตไว้ได้เลยว่ามันจะเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะอ่ะชั่วโมงนี้ก็ได้ไปหลายภาษาแล้วนะคะชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนภาษาที่มันยากขึ้นมีหลักการจำดีๆนะคะและเราก็จะมาดูตัวอย่างคำกันนะคะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ